ดีค่ะวันนี้นะคะครูไอเดียก็จะพาทุกคนไปวางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวค่ะกายอยู่ไทยแต่ใจไปเกาหลีครูเดียมีวิธีการแนะนำง่ายๆเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมค่ะ
고민이 생겼니?
โอ้ป้าเดียพอแล้วเนี่ยผมเมื่อย
ในสถานการณ์แบบนี้นะคะครูเดียเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดถึงการท่องเที่ยว เกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ครูเดียอยากจะไปเที่ยว หาข้อมูลผ่านเว็บไซต์เพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนเดินทางจริงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทำให้เราสามารถมีการเตรียมตัวก่อนเดินทางไปเที่ยวเกาหลีได้ค่ะเว็บไซต์ของ Image Your Korea ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทำให้ทุกคนสามารถวางแผนการเดินทางได้ค่ะก็มีทั้งรีวิวนะคะมีการแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจในประเทศเกาหลีนะคะก็ยังไงก็จะฝากให้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปติดตามรับชมกันในเพจได้เลยนะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆในฉบับของครูเดียนะคะถ้าใครชื่นชอบลองเข้าไปติดตามชมค่ะ